สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะพามาในแนวเหมือนเดิม รูปแบบของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทำแบบง่ายๆสำหรับ EP นี้ผมจะ พามาทำแบบ ผัดแห้งนะครับ ผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดแห้ง เริ่มต้นเลย เดี๋ยวขออนุญาต ต้มเจ้านี่ก่อน เพื่อที่ว่า จะได้ ให้เส้นมัน เส้นแบบ เขาเรียกอะไรอะพองฟูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้แบบ ค่อยนำลงไปผัด อีกรอบหนึ่ง นะแต่สังเกตได้ว่า ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเขาจะทำมาแบบค่อนข้างสำเร็จ จะค่อนข้างมีแบบมีเครื่องปรุงอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราต้มทิ้งไว้ก่อนเลย ออกมาสิจ้านี่แน่ สำหรับเครื่องนี้เราก็ไว้ใส่ตอนผัดนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตมาเตรียม ผักเครื่องเคียงโรยหน้าสักหน่อยนึง ก็จะเป็นเช่นเดิมผักสลัดผักออร์แกนิกผัก ไร้สารของเรานะครับใส่ผักเข้าไป เพื่อที่จะได้ในส่วนของวิตามินจากผัก นะใส่เยอะๆเพราะโดยส่วนตัวก็ชอบกินผัก แล้วก็เหมือนเดิมครับจะมีในส่วนของแครอท หั่นไว้เหมือนเดิม แล้วก็จะมีพวก ใส่ พริกขี้หนู ไม่ใช่พริกขี้หนูดิ พริกเขียว เพื่อเพิ่มสีสัน แล้วก็ความสวยงามนิดหน่อย แต่รสชาติก็คง ไม่ใส่เยอะครับเพราะว่า ทานเผ็ดไม่ได้ <laughs> ใส่แบบให้ดูแบบเพิ่มสีสันนิดหน่อย เพื่อดู น่ากิน ก็เท่านั้นเอง ใส่สัก2 เม็ดดีกว่า เพื่อความสวยงามนิดๆหน่อยๆถ้า ไม่ใส่เลยมันก็จะจืดชืดจริงๆมันก็ควรจะเป็น พริกขี้หนูสีแดง แต่พอดีมันไม่มีก็เลย มีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ อย่าเรื่องมาก ใส่ให้หมดซะมีแค่3 เม็ดเองอะนะใส่ให้มันหมดไป นะ เสน่ห์ปลายจวัก ของผู้ชาย ก็ทำอาหารเป็นไม่ใช่เรื่องมากไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะฮะ ถังขยะอยู่นี่เอง ใส่เข้าไป แล้วก็ กระเทียมสักนิดหน่อยบุกระเทียมเพื่อที่ว่าแบบ ใส่ ตอนเรา ผัดไข่ก่อนที่ว่าผัดไข่ก่อนที่จะนำ เส้นไวๆลงไปผัดนะครับ เพื่อให้มันได้ความหอมของกระเทียม พอดีกระเทียมเนี่ยช่วยลดความดันได้นะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ กระเทียมเนี่ยช่วยลดเรื่องของความดันโลหิตได้ ก็ใส่ มากสักหน่อยหนึ่งตามความชอบโดยส่วนตัว นะฮะ เอาละ เดี๋ยวพอนี้เดือดก็เดี๋ยวจะเตรียม ตั้งกระทะ เจียวน้ำมันให้ร้อน เหมือนบทเพลง ใกล้ละกำลังจะเดือดละ อ๋อขาดไข่ ในตู้เย็น นี่ครับไข่ พามาดูใกล้ๆสักนิดนึง การทำคนเดียวเนี่ยมันก็จะยุ่งยากนิดๆหน่อยๆนี่แหละ ไม่มีตากล้อง เด็กๆก็ไม่อยู่อันนี้ก็จะเริ่มเดือดแล้วนะครับ ก็จะผัดในกระทะนี่แหละ นู่นมุมเดิมของเรา ในโซนของตู้เย็น เอาละครับทีนี้ เมื่อ เส้นไวๆเดือดแล้ว ก็ พักไว้ก่อน ทีนี้ก็ขออนุญาตตั้งกระทะต่อเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจียวไข่เอ้ยผัดไข่ละ ผมชอบทัพพีแบบโลหะมากกว่า โอเคร้อนนิดๆละ ใส่น้ำมันเข้าไป นิดหน่อยพอครับ นิดๆหน่อยๆ ใส่น้ำมัน รอ ร้อนสักนิดนึง เดี๋ยวพออุ้ย เดี๋ยวพอน้ำมันได้ที่ ก็จะใส่ กระเทียมเจียว โอเคความร้อนเริ่มมาแล้ว อันนี้มันก็จะมีเรื่องของกลิ่นนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการผัดละ ก็ สักหน่อยนึง ดังไปดังไป ดังจนแทบจะไม่ได้ยินเสียงคนอยู่แล้ว ใส่กระเทียมเจียวเข้าไป ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมหอม หอมกลิ่นกระเทียมเจียวมากครับ หอมเลยอ่ะ เจียวนี้ให้มันหอมสักนิดนึงก่อน เสียงฮูด ดังโคตร อันนี้ก็จะมาเทน้ำทิ้งก่อน ชุบ นี่ก็คือในส่วนของบะหมี่ กึ่งสำเร็จรูป เดี๋ยวพอเรา ผัดไข่ได้ที่นะครับ นี่ ตอกไข่ลงไป ผัดไข่จังหวะผัดไข่นี่ก็ เราก็จะปรุงเครื่องไปในตัวเลย ก็จะเริ่มที่ ซอสฝาเขียว นิดหน่อย เอาฝาเขียวลงไป การผัดเนี่ย ผัดไข่ ทำให้ไข่มันรวนๆ ใครบอกผู้ชายทำอาหารไม่เป็น ทำเป็นอร่อยด้วยขอบอก อาจจะอร่อยเองอะคนอื่นไม่อร่อยด้วยไม่รู้ นะฮะ ใส่เข้าไป ผัด ให้มันได้ที่ อันนี้ก็ ใส่แครอทลงไปก่อนดีกว่าสักหน่อยนะ เพื่อสีสันที่สวยงาม ส่วนที่ไม่ใช้ทำอะไรทิ้งสิครับ หลังจากหมดศึกก็ ทีนี้ก็ใส่เส้นลงไปเลยหอมละ เหมือนจะมั่วๆแต่อร่อยนะ เครื่องปรุงตอนแรก ใส่เข้าไป เครื่องปรุงเขามีอะไรให้มาก็ใส่เข้าไปให้หมด ปึ๊บ ทิ้งสิครับรออะไร ขออนุญาตใส่ในส่วนของ รสดีนิดหน่อย เพิ่มรสชาติไปสักนิดนึง อันนี้ใส่เยอะไม่ได้นะเพราะว่ามัน ไม่ใช่เราเป็นต้มอ่ะเราไม่ได้ต้มมันก็จะ แบบทำให้รสชาติจัดไปนิดนึงนี่พริกเพิ่มสีสันเข้าไปอีกหน่อยนึง หลังจากแครอท เป็นไง ไม่ธรรมดาแล้วกันครับ มันไม่ต้องผัดนานละพอเราปรุงแล้วมันก็ประมาณนี้ ทำไมไม่ต้องผัดนานเนื่องจากว่า ไอ้เส้นไวๆของเราเนี่ยเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ เราต้มจนมันแบบมันเส้นอืดฟูใช้ได้ละ อ๋อลืม ผักสลัดตอนสุดท้าย ตอนนี้เราก็ปิดแก๊สได้ละ พอดีผมชอบแบบผักแบบค่อนข้างจะ สดๆนิดนึง ก็จะใส่เข้าไป ตอนสุดท้าย เนี่ยเราจะขาดอะไรนะขาดผักชีต้นหอม เพราะว่า ผมก็ทำตามแบบเท่าที่แบบ อะไรของในตู้เย็นมีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นอ่ะคือแบบไม่เรื่องมาก อันนี้มัน คือใส่พริกเข้าไปเนี่ยคือเพื่อเพิ่มสีสันความสวยงามนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละ เนี่ยครับ เอาละ เดี๋ยวก็จะ ขออนุญาตเทใส่จานเลยแล้วกัน มา ไหนหว่าจาน อ๋ออยู่นี่จาน ชึบ นี่เลย อันนี้ร้อนไปหรือเปล่า นี่นะครับ โอ้โหเยอะจัง จะหมดไหมเนี่ยคนเดียวเนี่ย ไม่หมดก็ต้องหมดแหละ ก็ทำเองเนี่ย ก็ต้องการันตีฝีมือนิดนึงว่าเฮ้ย อร่อยจริงไม่ได้มั่ว นี่ครับ เป็นไง สีสันเรียบง่ายธรรมดา ผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ง่ายไหมครับ ทีนี้ก็เอาไปแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาล้างกัน ล้างไม้ล้างมือนิดหน่อย แล้วครับ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือสักหน่อยนึง ชุบ เดี๋ยว ตามขึ้นไป พบกันข้างบน เพราะว่า ตรงนี้ร้อนชิบเป่งเลย ทำแป๊บเดียว เดี๋ยวไปพบกันตอนทานเลยด้วยกันเจอกันครับ เอาละครับ กลับมาเจอกัน หลังจากไปทำมาเรียบร้อยละ หอมเหมือนเดิม ตะเกียบคู่กาย นี่นะครับ เป็นไงไอร้อนขึ้นแล้วป่ะ ผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ไข่แบบง่ายๆ เหมือนเดิมครับ โปรตีน จากเนื้อสัตว์ ของเราก็จะได้มาจาก ไข่ไก่ ก่อนที่มันจะเป็นไก่มันก็จะเป็นเนื้อไก่ เพราะฉะนั้นเราชิงกินก่อนตอนที่มันเป็นไข่ ได้เปรียบ ผักให้วิตามิน เหมือนเดิม ทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็อร่อยผู้ชายบ้าอะไรไม่รู้ จะฝีมือเกินไปหรือเปล่า อบอุ่นนะเราเนี่ย อร่อยแบบไม่มีสาเหตุ <laughs> อร่อยแบบบอกใครไม่ได้ เพราะกลัวจะโดนแย่ง หรือไม่ก็ กลัวว่าจะหาว่าเวอร์ เผ็ดอะไรวะ อ๋อ ใส่พริกขี้หนูเข้าไป 2-3 เม็ดนี่หว่า ใส่เพิ่มสีสันสวยงาม แต่ทำไมมันเผ็ดจังวะ แครอทให้พริก เผ็ดอะ ไม่หาเลย ไม่น่าเลย ทำแบบ เพื่อความสวยงามดูน่ากิน แต่กินแล้วแบบไม่น่าเลยทีเนี้ย เผ็ดไปหรือเปล่าอ่ะ เผ็ดเกินไปละ เผ็ดเกินไป มันเผ็ดเกินไป ขอพักก่อน ด้วยความร้อนแล้วก็เจอกับเผ็ด ขึ้นเลยออกหูเลย ไว้ข้อว่ากันแล้วกัน เอาละครับ สู้ไม่ไหว เดี๋ยวขออนุญาตค่อยๆกินไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ถ้ายังไง คลิปวิดีโอนี้ ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ายังไงฝากเป็นกำลังใจ เพื่อมีแรงในการ ทำคลิป ให้ทุกๆท่านได้รับชม เป็นกำลังใจให้เด็กๆ และก็คุณตาตะในช่อง Taaya Rerun กับสตูดิโอของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ฉันชินแล้ว
อร่อยซะขนาดนี้
เพราะงั้นนายไม่ต้องอายหรอกนะ
ทอดไม่หมดก็แปลกกันเดียว
เพราะฉันไม่ได้คิดอะไรไม่ดีไม่ดีเลย เราเคยนอนเตียงเดียวกันมาแล้ว
ของก็ดีจริง
ก็ไม่เห็นจะเกิดเรื่องอะไรเลย
ๆอร่อยขั้นเทพ เทพยังเอาไม่อยู่
ไม่ต่างจากน้องชายฉันเลยสักนิด
อิ่มจังอร่อยจุงเบย